นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าที่ลานแคมปิ้งภูพานน้อยนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้เรา นอนกันที่นี่ เมื่อคืนนี้มีกิจกรรมฟังเพลงบนภูดูดาวบนดินนะครับ ซึ่งเป็นคืนสุดท้าย ของการจัดกิจกรรมฟังเพลงบนภูดูดาวบนดิน เมื่อคืนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นะครับ พวกเราก็มากางเต็นท์นอนกันที่นี่นะครับ นี่ครับเต็นท์ของพวกเราอันนี้เต็นท์ของผมนะเอามาเอง นะครับ ครับ นี่บรรยากาศของพวกเรา เต็นท์นี้ก็คือเต็นท์ของ อบจ.นะครับ ที่ภูพานน้อย ค่าเช่านะครับ ถ้าเฉพาะเต็นท์หลังละ100 บาท จะนอนกี่คนก็ตามคิด100 เดียวนะครับ เมื่อคืนนี้เรานอนกัน4 คนนะ ก็คิดแค่100 บาทเท่านั้นไม่ได้คิดเป็นคนนะครับ คิดเป็นเต็นท์แต่ถ้า เอาอุปกรณ์เครื่องนอนด้วยก็เพิ่มอีกชิ้นละ50 บาทนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะกินก้อยดึกกันนะครับ <laughs> นี่ครับ
คนใส่ไฟคือผม
ดัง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 แล้วอย่าลืมดับด้วยครับ
บรรยากาศ
อรุณสวัสดิ์ครับท่านประธาน
เช้าเราก็ ทานกาแฟกันดีครับ เดี๋ยวเราจะกินก้อยดึกกัน
ครับ
อ้าว
ก็เศร้าก็เศร้า
สัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงเมื่อคืนนี้
โอ้สนุกมากครับบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศ
แกนอนเสียงดังอยู่คนเดียวอ่ะ
นะครับ ชมดาว ชมดาวบนภูแล้วก็ฟังเพลงครับ ดนตรีเลิก5 ทุ่มครับเพลงมันมาก
แต่ว่าคนนอนเต็ม
หนาวไหม
ครับ
อ้าวพี่ตั้มพูดหน่อย
เมื่อคืนนี้เหรอเมื่อคืนนี้สุดยอดครับเพราะว่า หนาวด้วยแล้วก็บรรยากาศสุดยอด เช้ามา11องศาครับเมื่อเช้า11องศา
สบายสบายชิวๆเลย
ครับสบายพรุ่งนี้8ครับพรุ่งนี้มาใหม่
โอ้
อ่ะมื้อแปดบ่
8 พรุ่งนี้8
งั้นเราก็ไม่ต้องเก็บเต็นท์เนาะเราอยู่ตรงนี้เนาะ
นอนต่อ
อยู่ต่อครับ
อาจารย์วิเชียรเป็นไงบ้างอาจารย์
นอนต่ออีกคืนนึง
ครับผม
วิเชียร
เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้เห็นดาวเลยครับเมื่อคืน
ของกินยังไรอยู่เลยนอนอีกจะคืนนึง
ผมเจอแต่บนดินครับไม่เห็นดาวครับบรรยากาศดีมากครับภูพานน้อยของเรานะครับ อากาศวันนี้11องศาครับเช้านี้ สุดยอดครับผมเรียนเชิญทุกท่านที่จะมาสัมผัสลมหนาวนะครับ
โอเค
ครับผม
โอเคครับ อ๋ออันนี้ทำอะไรเนี่ย
ยอด
ดังไฟครับ
ดังไฟ <laughs> ดังไฟดังไฟโอเค
ต้องใช้
ผมเป็นคนดังเด้อ
นี่ครับหลังแรกแค่100 เดียวนะครับ ต่อหลัง จะนอน4 คนก็100 เดียว
บ้าน บ้านไม่
<laughs> นอน1 คนก็ 100 เดียว
สร้างล่าง ครับ
ข้างในหน่อย
โอ้ยหนาวมากออกไปไม่ได้
บรรยากาศเดี๋ยวก่อน
โอโถงมากค่ะ โอโถงมากค่ะ นอนสี่ก็ได้นะ
นอนสี่คนก็ได้
นอน4 คนก็เสีย50 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้เต็นท์ใหญ่เลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่นอน
บรรยากาศได้เลย โต้ลมหนาวจริงๆค่ะ
โอเคครับ
หนาวจนไม่ออกไปข้างนอกนะคะ
เดี๋ยวไปกินก้อยดึกนะครับ นี่ครับ โน่นบรรยากาศฝั่งโน้น
ของใครมอเตอร์ไซค์
เป็นยังไงบ้างพี่เงาะสวัสดีครับ สบายเลยสบายเลย เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศฝั่งโน้นนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้แน่นอน <laughs> มาแล้วมาแล้วนักจักรยานของเรา <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งที่เป็นหน้าลานดนตรี ฟังเพลงบนภูดูดาวบนดินนะครับ ฝั่งโน้นก็มีคนมากางเต็นท์นอนกันเยอะเหมือนกันนะครับ นี่คือบรรยากาศสบายๆที่ภูพานน้อยนะครับ ตอนเช้าวันนี้ 11 องศานะครับ ก็ไม่หนาวเท่าไหร่ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูตรงนี้ ที่เป็นลานกางเต็นท์อีกหนึ่งนะครับ นี่ครับ บริเวณนี้กว้างขวางเนาะ ฝั่งนี้ก็มีหลายเต็นท์นะครับ ที่มานอน
ยินบ่ นาคาเสถียรเพราะภาพนานเห็นว่าอยากให้มองไม่ต้องไปมาแล้ว เอ้าดูพี่สวัสดีครับ
นอนอยู่เนี่ยนอนอยู่เนี่ยขึ้นเนี่ยนั่น
เรามันทั้งนั้น
บ้าผู้สาวยังไงนอนกับผู้บ่าวตัว
ไม่รู้ตอนปลาย
เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี่อ่ะ
โอ้เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนสนุกมาก เพลงเพราะ
จัดเต็ม
อากาศดีแต่หนาวมาก
แล้ว5 ทุ่มน้องคืนเนาะ5 ทุ่ม
แน่นครับประมาณ5 ทุ่มก็จัดเต็ม
จัดเต็ม
ท่านอัยการจังหวัดก็มาท่านนายกก็มาทุกคนโอเค
ได้เห็นเขาร้องเพลงอย่างก็จอมยุทธภูพานน้อยไหม
แม่นเพลงผม
ผู้ใดจอมยุทธภูพานน้อย เออ <laughs> มีเพลงประจำตัว
จำได้
โอ้
เวอร์ชันด้วย
สองเวอร์ชันพร้อม
เวอร์ชันย่อกับเวอร์ชันเต็ม
นี่ครับ หน้าตาของจอมยุทธภูพานน้อยครับ
เอาหนามันขึ้นแหล่นะครับ
<laughs> บ่แลบ่แล
หน้าดำนะเนี่ย ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ป้ายไม่อยู่นี่
ครับพวกผมเพิ่งเฮ็ดไอ้
คล้ายๆว่า
2 เดือน
คล้ายๆว่ามีแคมปิ้งความเลย
ครับ
แม่ผมขี่รถผ่านผมยังมาค่อยในเลิกไปมีคนเข้าไปคนหาอยู่ว่า
นี่เลยครับกับ2 เดือนกับ100กว่าคนเข้าไป
เห็นป้ายไม่อยู่หรอป้ายไม่
10 กว่ากลุ่ม
ก็มีนะคะ
รุ่งสางแจ่มสางสีสัน ชุบชีวัน พืชพันธุ์ไม้ป่า ดูผูดคอ แหล่งศึกษา ธรรมชาติของแผ่นดิน สัตว์นี้ถิ่น ได้อาศัยลี้ภัยผ่าน ภูพานน้อยคอยผู้ที่ใฝ่ใจรัก ดำรงหลักความพอเพียง มาสืบสาน แนวพระราชดำรัสให้ชัชวาล ปวงประชาล้วนเบิกบานเป็นสุข คู่ธรรมชาติ บรรยากาศบริสุทธิ์ ผุดผ่องใส นักท่องเที่ยวได้พักค้างป่าอยู่กลางพงไพร สัมผัสอุ่นอาย จังหวัดหนองบัวลำภู ภูพานน้อยคอยผู้ที่ใฝ่ใจรัก ดำรงหลัก ความพอเพียง มาสืบสานแนวพระราชดำรัสให้ชัชวาล ปวงประชาล้วนเบิกบานเป็นสุข ภูพานน้อยเคียงคู่รู้คู่ธรรมชาติ บรรยากาศบริสุทธิ์ ผุดผ่องใส นักท่องเที่ยวได้พักค้างป่าอยู่กลางพงไพร สัมผัสอุ่นอาย จังหวัดหนองบัวลำภู สัมผัสอุ่นอาย ถิ่นหนองบัว สัมผัสอุ่นไอ ถิ่นหนองบัวลำภู